ไปบ้านพี่น้องว่าท่านก็เลยให้ก่อ้นค่ะ
โอ ย่านพี่น้องเพิ่นไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งบ่ทัน
จ้า ค่ะ
ว่าป้าเตือนคือใจดีเถอะเฮ้อ
ให้เพิ่นไปหาหยิบจับสลากเอาเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อบ่ทัน
งวดก่อนก็
งวดก่อนก็เข้า04เนาะ
ค่ะ แมนเขา 04
04งวดก่อนให้
ก็490
9490นะงวดที่ผ่านมาเนาะ3ตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวให้เพิ่นตัดเอา ผู้เพิ่นบ่ตัดเพิ่นก็บ่ได้
สู้เทื่อนี่
ว่าได้
สู้เทื่อนี่เพิ่นก็ให้มาแต่เม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วบ่
แมนให้จังซี่ล่ะค่ะ
3ตัวหางเดียว
แมนหางเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ทุกงวดเนาะ
ทุกงวด
ทุกงวด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับป้าเตือนนะครับ
คือเป็นสีมืดมืด
หลังจากที่มาตามความฝันเนาะ
ค่ะ
ความฝันให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
ตัวใดครับ
ความฝันมัน703บ่ค่ะ
ความฝัน703
แมน
703
แต่เลขมากเลขชอบมัน03กับ05
แมน ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วเนาะความฝัน
ค่ะ
เอาอัน เว้าให้แห้งให้พี่น้องเพิ่นได้ยินน้ำแหน่
เป็น
เลขฝันตัวใดก็
703ค่ะ
เลขฝันนี่ 703เลขมาก
แมนจ้ะ เลขมากนี่03กับ05ค่ะ
03กับ
ค่ะ
05นะครับ
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
เข้ามาแล้ว
จ้ะ
เข้ามาจากงวดแล้วนะ
4 งวดแล้วค่ะ
4งวดซ้อนนะครับเนาะเตือน
จ้ะ
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้กับ FC นะครับทุกคนทุกท่านที่รับชมอยู่ทั่วประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ ให้นำไปพิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขมันก็มีเขาไม่รุดนะครับ
แมนมีเขามีหลุดค่ะเฮาก็บ่ได้การันตี
ครับ แมนกับบ่ได้การันตีว่าสิเข้าทุกงวดเนาะป้าเตือน
ค่ะ แมนค่ะแมน
นะครับห้าม
เลขมีที่มา
แล้วก็ สำหรับเลขมีที่มานะครับก็เข้ามาติดต่อกันกับ4งวดซ้อน
ค่ะ
สี่งวดแล้ว
แมนค่ะ 4 งวดแล้วค่ะ
ครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่
งวดที่
งวดที่ห้า
5 นะครับเมื่อนี้คือว่าสุเทือนนี่ป้าเตือนจะให้เมื่
5 หวยออก
มือหวยออก
อรัฐบาลประกาศผลรางวัลเนาะ
แมนค่ะ
ครับก่อนประมาณช่วงเที่ยงบ่ครับ
แมนช่วงเที่ยงไปหาใบ
ช่วงเที่ยงมหาบาย
แมน
นะครับมือนี้คือเปิดเป็นที่29 30คือได้ให้ก่อน
มันมีธุระค่ะ
ฮะ
มีธุระ
นี่ธุระ
ค่ะ
ย่านพี่น้องบ่ทัน
ไปบ้านพี่น้องว่าท่านก็เลยให้ก่อ้นค่ะ
โอ ย่านพี่น้องเพิ่นไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งบ่ทัน
จ้า ค่ะ
ว่าป้าเตือนคือใจดีเถอะเฮ้อ
ให้เพิ่นไปหาหยิบจับสลากเอาเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อบ่
งวดก่อนก็
งวดก่อนก็เข้า04เนาะ
ทันค่ะ แมนเขา 04
04งวดก่อนให้
ก็490
9490นะงวดที่ผ่านมาเนาะ3ตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวให้เพิ่นตัดเอา ผู้เพิ่นบ่ตัดเพิ่นก็บ่ได้
สู้เทื่อนี่
ว่าได้
สู้เทื่อนี่เพิ่นก็ให้มาแต่เม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วบ่
แมนให้จังซี่ล่ะค่ะ
3ตัวหางเดียว
แมนหางเดียว
อ๋อ
ทุกงวดเนาะ
ทุกงวด
ทุกงวด
งวดก้อน04นี่เข้าโต๊ด
เขาโตด359
ครับ
359
มาสองตัวมันก็เขา93เนาะค่ะ
แม่นครับ
ก็ได้ทั้งโตดทั้งสองตัว
งวดที่ผ่านมาบางหันก็เข้า 04
เขาสองตัวจ้ะ
เข้า2โต
ครับ
เข้าติดต่อกันมานี่4งวดแล้ว
แมนค่ะ
อันนี้งวดนี้งวดที่ 5ปกติป้าเตือนจะได้ช่วง
งวดที่5
เลาะเที่ยงเนาะหรือว่าเที่ยง
แมนค่ะ
แต่ว่างวดนี้
งวดนี้
ได้เร็ว
ได้เร็วหายก่อนเลยค่ะ
ได้เร็วให้ก่อน
จ้า
เพราะว่าย่านพี่น้องบ่ทันงวด
จ้าย่านพี่น้องบ่ทัน
จังงวดที่แล้วนี่
บางคนก็บ่ทัน
บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องก็บ่เห็น
แมนค่ะแมนเพิ่นโทรมาค่ะ
แต่ผู้ใดเนี่ยคือผู้โทรมา
จ้า แมน โทรมาหลายอยู่ค่ะเพิ่นเห็นเบอร์นำไอ้ YouTube นี่แหละจ้า
งวดนี้ก็รับสายบ่ไหวแล้วมื้อนี้
รับสายบ่ไหวแต่เช้ามานี่ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่นี่ปิดเครื่องไว้ก่อนเด้อ
เอา ปิดเครื่องที่นี่ โอ้แสดงว่าปิดเครื่องไว้ก่อนถึงแล้วมันก็เงียบ
ปิดเครื่องไว้ก่อนตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวสิถ่ายทำบ่ฮู้เรื่อง
ครับ
อันเดี๋ยวสิโทรศัพท์เข้ามาเนาะเดี๋ยวถ่ายทำเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
มื้อนี้ขึ้นกับไปเอามาแล้ว
ไปเอามาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เลขลับป้าเตือนนะครับอ่ะพี่น้อง เตรียมปากกาสมุดดินสอขึ้นมาจดไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ถูกอกถูกใจบ่ว่าจะตรงใจบ่เนาะ
แม่น
นะครับถ้าตรงใจนี่ พิมพ์คำว่ารวยรวยรวยปังปังปังมันนะครับเด้อ
3 ตัวหางเดียวคือเก่า
อ่ะ
จ้าหางเดียวคือเก่า
3 ตัวหางเดียวปั๊บนะ
ป้าเตือนเขียนไว้พี่น้อง
เอาลงนิดนึง โอเค
อ่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวโคโล
ค่ะตัวเดียวเม็ดเดียวค่ะ
507
507นะครับศูนย์ยังอยู่เนาะงวดนี้
ศูนย์ยังอยู่
เอาพี่น้อง ถือใจแอดมินคือกันละ507นะครับถ้าว่าเป็น506นี่แห้งได้ถือใจคัก ขึ้นลงแต้มนั่นเด้อเนาะป้าเตือน
จ้าพิจารณาเอาค่ะ
พิจารณาเอาขึ้นแต้มลงแต้มน้ำ
อีกแพงเอาค่ะค่ะ
แล้วว่าพลิกแข้งเอาเด้อ
จ้า
อันข้างล่างนั่น
ตัดให้แล้ว
ตัดให้แล้วเด้อนั่น
ตัดให้แล้วนะคะงวดนี้ค่ะ
ตัดจาก3ตัวนี่แหละ
ครับ
ค่ะงวดเมื่อหันบ่ได้ตัดนะคะ
มันก็ได้เอาตรงๆ
เอ้า
แมน
ป้าเตือน
ครับ
มันตรงกับเลขฝันป้าเตือนบ่นี่
เด็กมักเด็กฝัน
เลขมักเลขฝันไง
ฝันมัน703
โอ้703 โอ้อันนี้507
ครับ
แมนมันแต่ตะตรง0550เนาะค่ะ
แม่นหา
05 05เลขชอบ05เนาะ
เลขชอบ แมน
เลขลับมีที่มาเพิ่นบ่ทันเปิดเผยตัวตนบ่ป้าเตือน
ไปตรงกันอยู่
บ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นว่าอยากเปิด
บ่มาเปิดดอก
ฮะ
เพิ่นให้มาก็เอาละ
เพิ่นให้มาตัวเลขก็เอาล่ะ
เต้
จ้ะ
แต่แล้วปัญหาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสั่งคือกันเนาะ
<laughs> เดี๋ยว
เพิ่นก็สิย้านดังของเพิ่นล่ะว่ะ
ได้
บ่
จ้ะ
เอาแบบลับๆคือเก่าเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นย่านเพิ่นอยู่ยาก
เพิ่นย้านเพิ่นอยู่
ยังเพิ่นอยู่ยากเต้
เพิ่นย่านเพิ่นอยู่ยากแต่
ยาก
เออ
ป้าเตือนนี่ก็รับสายบ่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็รับสายบ่ไหวค่ะฝากขอบคุณหนูหลายๆค่ะผู้ใดเพิ่นมีน้ำใจ
ครับ
ฝากมาให้จ้า
ครับบ่มีอีกตัว
บ่ค่ะมีหางเดียวแค่นี้
มีแค่นี้เนาะ
แม่นค่ะ
บ่มีเล็ดลอดมาอีกตัว
บ่ค่ะบ่มีอีกแล้วค่ะ
พี่น้อง
เบอร์โทรป้าเตือนสิให้เพิ่นบ่นี่
เฮาก็บอกก็ได้ตัวหนึ่ง
คลิปนี่สิให้บ่ ฮะ
เบอร์โทรป้า
แต่ว่า
เว้าเอาก็ได้ค่ะเว้าเอา
เตือน
ผู้มีหลายคนแล้วล่ะ
ก็ได้ จ้ะ จะเพิ่นได้หลายแล้วแหละค่ะแม่น
คนมีเบอร์ก็หลายคนแล้ว เอา
808 164 0730นะครับเบอร์โทรป้า
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
ไปเบิ่งเอาค่ะ
เตือน นะครับ808 164 0730ตั้งแต่เบอร์โทรยังตรงกับเลขลับเนาะ
นั่น
แม่นบ่
เลขฝัน
เลขฝันเลขลับก็ตรงกันอีก
จ้ะ
07อย่าลืมขึ้นแต้มลงแต้มเด้อพี่น้องเลยจะเสียใจเด้
บ่แม่นเอาแต่ตรงๆหลายว่าติ
เดี๋ยวเอาตรงๆหลาย
เอาแต่น้ำเขียนให้หลายว่าติ
บอ
<laughs> ผู้ใดก็ได้หลายว่างั้นผู้บ่ได้ก็บ่ได้
ศูนย์นี่ ศูนย์นี่ยืนเนี่ยเนาะ
ยืนเลยค่ะ
ศูนย์นี่ยืน
ศูนย์ยืน
ศูนย์ยืนไปเลย
เอาไปรูดได้เลย
หลักสิบนี่แหละ
อยู่หลักสิบบ่
ศูนย์นี่
อยู่หลักสิบค่ะ
ศูนย์หลักสิบถ้าได้ขึ้นแต้มกับพุ่นเด้อ
ศูนย์หลัก
อันตัวหน้ากับตัวหน้ากับตัวท้ายเด้อขึ้นแต้มลงแต้มเอา นะครับ เอาเล
เอา
ขฝันตัวใดนะ
703ค่ะ
703
อันนี้อยู่ในคลิปนะครับเด้ออยู่ในคลิปก่อนลงคลิปไปแล้ว
ลงคลิปไปแล้วเนาะ
บ่ได้เขียนให้เบิ่ง
ส่วนเลขมักเลขชอบ
03กับ05
03กับ05นะครับกลับมาตรงกับ เลขลับมีที่มานะครับของป้าเตือนนะครับ
จ้ะ
อันนี้รับอีลีนะครับนี่รับบ่เห็นฮอดส่วน
<laughs>
บ่บอกฮอดที่มา
บ่บอก
ค่ะ
ครับปิดเงียบอย่างดีนะ
ปิดเงียบ
ครับถึงมาแล้วแอบถึงมาตลอดเนาะ ถ้าถึงยากแล้วบ่ป้าเตือน
ถ้าถือเงาอยู่ค่ะ
แล้วก็ ที่มักนี่ก็คือมันบ่หลายตัวแหม
แมนค่ะ
เนาะ บ่ได้ลงทุนหลาย
ได้ลงทุนหลายค่ะ
เมียน ลงทุน100ก็เสีย100 ถือก็ถือ100
สาม แมน
แม่นบ่
แมนค่ะ
แมน
บ่ต้องยาใหญ่เนาะ
จ้า
ครับ
สามตัวหางเดียวโคโล
ค่ะแมน
อ่ะป้าเตือนขอเบิ่งอีกจักรอบนะครับลางคนเพิ่นว่าเบิ่งดูตั้งนานไม่เห็นเลขเลยพะนะ
นี่เอาปิดท้าย
ให้เบิ่งจนว่าทั้งหัวทั้งไทยเอาแคปได้แคปเลยพี่น้อง
แคปแคปแคปพี่น้องแคปเลย แคปนะครับ507นะครับผมตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือเรียกรับ
เป็นแนวทางนะครับเด้อมักก็
ป้าเตือนนะครับ
ต้องค่อยเอาเนาะ
จ้า
เป็นเพียงแค่แนวทางนะป้าเตือนเนาะ
จ้าเป็นแนวทางค่ะ
ครับผิดถือก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโทรศัพท์มาแล้วครับผมเอ้า
มาแล้ว โทรศัพท์มาแล้วครับ
ลำลาป้าเตือนไปเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณป้าเตือนครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์มาพอดีครับผมเฮ้าไปละมาที่นี่
ครับ เอา โทรศัพท์เรามาพอดีก็จะเปิดขึ้นจะมาปั๊บนะพี่น้องเอานี่
ที่เราอีดี สายบ่บังหูใหม่แล้วเรา
จ้าได้มาแล้วค่ะเพิ่นกำลังมาถ่าย YouTube อยู่นี่ค่ะ
021640730 นะครับ โอเคนะครับเนาะ
ครับบอกกันถามหาเบิ่งในช่องเลยสิ
นี่ บอกเพิ่นรอเบิ่ง
ค่ะเบิ่งในช่องบ่ค่ะ